สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดแหลมดินสอนะครับ ซึ่งวัดแหลมดินสอนี้ก็ สร้างขึ้นเมื่อ ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับ เป็นกุฏิ โบราณหลังนี้นะครับร้อยกว่าปี นะครับผมจะพาท่านไปเยี่ยมชมนะครับ ครับมีห้องอยู่สองห้องนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านเข้าไปดูนิดหนึ่งนะครับ นี่ห้องหนึ่งนี่เป็นห้องพระ แล้วก็อีกห้องหนึ่งนะครับอีกสองห้อง นะครับผมลอดเข้าไปเพราะเขากั้น ไม้ไว้ไม่ให้ขึ้นไปนะครับก็ไม่ยอมขึ้นนะครับ เพื่อรักษาไว้ซึ่ง สมบัติโบราณนะครับร้อยกว่าปีแล้วตอนนี้กุฏิหลังนี้นะครับ ถ้าท่านสนใจก็มาเยี่ยมชมได้เลยนะครับอยู่ที่วัดควนดินสอ